สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้แบบจุกๆนะคะสมกับหายาก อันนี้คั่วนะ อันนี้ผัดนะทุกคน เมนูเห็ดเผาะ น้ำอ้อเจาะนะคะทุกคน อืม ไง แตกเปาะๆเลย
ยายช่วงของดินเลย
มาทุกคน นี่นะ ขนมเทียนของเรา โอ้ไส้มะพร้าวอ่อน
ข้าวดำด้วย
ข้าวดำ ข้าวดำด้วยทุกคน
ข้าวไรเบอร์รี่
ข้าวไรเบอรี่ เออ ข้าวไรเบอรี่ยายกองแกแบ่งให้ พอดีเลยเอาไว้ ทำขนมรอบหน้าด้วยยังเหลือ เอามามากินด้วยกัน แซ่บๆเลย ข้าวขาวก็มี นี่ข้าวขาวชุดใหญ่เลย กินผัดดีกว่า แต่มันก็ มีดอกดอกแก่เยอะเนาะ
อันนี้กรอบมาก เดี๋ยวไข่มาก็ เอฟ ซี น่าจะไม่ได้ยินเสียง ดังแบบโป๊ะเลย
ดอกนั้นจะอ่อน อืม อ่อนแล้วเนาะ
ก็คือกินก็บางต้องลุ้นว่าอันไหนอ่อนอันไหนแก่
กินไปลุ้นไป ดอกไหนแก่ดอกไหนอ่อน
อืมอ่อน
ลองกันนะ อืม
ดอกนี้อ่อนแน่นอน อ่อนอยู่เหมือนมันไม่มีไส้เลยฮะ
อันนี้ว่าคัดแล้วนะ ว่าคัดจะดอกอ่อนๆแล้วนะ
เนาะ
ต้องมาเจอแต่ตุ่ม เพราะมันอยู่ข้างในเรามองไม่เห็น
โอ้ไปผ่าน
อืม นี่ของอ่อนหน่อย
อืม อืม เออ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  อ่อนแต่ร้อนมาก มีข้าวขาว ดอกอ่อนแอบอยู่ตรงกลาง
อืม
ตรงที่อยู่กับน้ำมันจะร้อนๆ
หืม
ที่อยู่กับน้ำผัดอ่ะ
นั่นเหรอ อืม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 
อืม
ดอกอ่อนพอเอามา
อืม
เอาพอไปหามัน
อื
ทำไมต้องอ่อนผลมันด้วย
ม หัวข้าวไรเบอร์รี่ดีกว่า
อืม รถชุมนี้หนูมาคัดแล้ว มันมาโค
มันแก่
แต่ว่าเดินดอกอ่อนผลนี่จ้ะ
นี่ไก่ อันนี้เป็นแบบคั่วนะคะ เอาเคี้ยวกินเล่น มันติดแห้งวะแม่
อืมอ่อนทั้งสองเลยอย่างเงี้ย
แสดงว่ารอบนี้อ่อนเยอะ
อืม ต้องหลายของมันจะคัดเลยมันชุ่มหนังมันดอกแก่
อืม อืม อ่อน
มันแก่แล้วเหรอ
ไม่เหมือนเห็ดเลยแม่ดู อืม อืมอ่อนอยู่แล้วค่ะ
รุนบังดอกน้อยเนี่ย รุนบังดอกน้อย
ดอกไม้อ่อน
อืม แสดงว่าเธอพอไปหามัน พุ่งไม่อยู่ แต่ไม่ไปมันแก่แล้ว มันไปเจอไอ้เรื่องอีกมันนี่ก็ไปมา มันจะได้หลายได้ยี่ละหาสิบนะ
โอ้
มัน ไม่ไปมันได้บางสี่สิบมาได้แล้ว
ถ้าจะหาปลาวันไหนลงมา
มันก็หาเรื่องหามักนะ
ก็
โอ้หกนาทีเองนะพ่อเอ้ย
ฮะ
ตั้งนานหกนาที ไอ้เสื้อแดงนะ เอาไปแล้วพอแต่เราเอาไปอยู่ป่ะโคมันนะ
อืม
พ่อบอกว่ากินทีละสี่ลูกเลย ว่าไปเก็บกว่าจะได้ เปิด แชบ
นี่ก็อ่อนว่ะเมื่อกี้นี้
อ่อนอยู่ได้มีตัวของเจ้าก็เก็บมานะมันอ่อนอยู่
อืม แสดงว่าอันนี้ก็ต้องอ่อน
ไปเห็นรถรถเพ้อวันนึงว่ารถเขานี่บ่ายพัด
เออ
ไม่เสีย
อ่ะลุ้นไปลุ้นไปแก่บ่
แต่
<laughs> กินไปลุ้นไปดอกไหนแก่ดอกไหนอ่อนทุกคน ถ้าเป็นช่วงแรกๆนะโหอ่อนทุกดอกแต่ช่วงนี้เออ เนี่ยนะ เอฟ ซี ก็ถามมาเยอะนะ ได้เห็ดเพาะเยอะไหมได้เห็ดเพาะเยอะไหมมาสั่นมันก็ไม่เยอะนะคะทุกคนได้แต่พอกินนะวันนั้นก็ไปกับพ่อแทนพ่อแทนก็ได้ห้าขีดนะ ของเอ็ดก็ห้าขีดก็นี่แหละทั้งคั่วทั้งผัดเลยกินให้หนำใจเพราะว่าดูแล้วเหมือนเหมือนมันจะ ไม่ออกเลยนะเหมือนมันจะหมดเริ่มหมดนะ ปีนี้น่าจะออกไม่เยอะ โอ้ดูพ่อแทนแบบเอาทีละสามลูกเลยเก็บบอกว่า ไปเก็บกว่าจะได้นั้นเล่ม วันนี้ก็ที่ตรงที่ละดอกสองดอก แต่เม็ดแก่น่าจะเม็ดแก่นะของแม่เก็บมาวันนี้
อืมอ่อน
อ่อนมาโอน กินไปลุ้นไป อืม มามาเห็ดแกงเห็ดเพาะด้วยกัน พลอยโชว์ไส้ขนมเราหน่อย นี่รับรองอร่อยนะเพราะว่าไส้มะพร้าวอ่อน
อืมสอง อ่อนมากเลยมะพร้าวอร่อย
แบบไส้เต็มๆมานะ
ล้นล้น
ไส้ล้นทะลักเลย ไส้มะพร้าวนะคุณไม่ใช่อะไร
อืม
ไส้ขนม
มันเปิดยากแท้
ไม่ยากเพราะว่าเราเห็นมันมันไส้มา
แต่ทะลัก
นี่ไส้ทะลักเลย โอ้ข้าวเหนียวข้าวดำนะทุกคน แซ่บเป็นแซ่บนะ
นี่แบบนี้
เราก็กินข้าวเสร็จก็ตบท้ายด้วย
นี่แบบ
อืม
นี้
<laughs> นี่นะคะ ขนมเรา
หอมอ่ะ
อืมหอมหอมมะพร้าวอ่อนไง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคน